ทุกคน สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ คุณพันธุ์ก็มาคุณขุนแดง คุณพี่สมหมาย ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่สมหมาย สวัสดีค่ะคุณพี่สมหมาย คุณสมหมาย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนบัดนี้ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัวเด้อขอบคุณพลังบวกขอบคุณสายดันขอบคุณพลังเงียบขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ขอบคุณหลายๆขอให้มีแต่ความสุขย่อๆยิ่งๆขึ้นไปข้างหน้าคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้องไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้กะบัดดีค่ะ Bye see you next time.